วัสดีครับวันนี้ผมต้นครับอยู่ใน BMX 5 นะฮะ คันนี้ได้มีการเปลี่ยนลำโพงเลยนะฮะลงรูเดิมทั้งหมดเลยครับเป็นของ Audison Full Set เลยนะฮะ คู่แหลม นะฮะประตูคู่หน้านะครับ แล้วก็มาในส่วนของ ประตูหลัง ลงพอดีสำหรับ BM เลยนะฮะตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังเสียงหลังจากเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าครับ ครับก็จะมีในส่วนของ นี่ฮะ คู่แหลมก่อนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ คู่หน้านะครับ แล้วก็คู่หลัง โอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงกันครับ ใสทีเดียวฮะดูรูเดิมของ Twitter นะฮะ ลงมาด้านล่างครับ ครับแล้วก็ Audison ดีเยี่ยมทีเดียวฮะตัวนี้ครับ ไม่ได้ชวนเชื่อฮะเสียงแตกต่างจากเดิมเยอะเลยครับ และราคานั้นท่านสบายกระเป๋าเลยครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ได้ทั้ง6ชิ้นเลยนะฮะซับก็ใช้ของเดิมไปเลยฮะ ใสกิ้งนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังแท็กที่เป็นนักร้องนะครับ
I'm 21 and I'm 5'9", got a face and a body to change your mind. I'm a picture So fine to see. Whenever I walk the streets of town, the men and the boys, they all fall down, calling, darling, come home with me. Oh, pretty darling, please come home with me.
ชัดเจนทีเดียวฮะตัวนี้ครับ
My daddy, he's a businessman, got a big old castle in Switzerland and a mansion
ขอ ย้ำครับราคาสบายกระเป๋าจริงครับท่าน โอเคครับท่านที่สนใจครับ สามารถติดต่อได้ที่ผมครับต้น
by the He spends his time with
081-6624469 เราจะนำสินค้าที่มีคุณภาพและราคาที่เหมาะสมมาให้ท่านครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ